หลังจาก ผมผมแล้วก็จะไปโกนนะครับวันที่นี้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง วิธีโกนนะครับ มันจะวุ่นวายแค่ไหนครับ หลังจากที่ตัดผมแล้วคนก็จะมามาโกนนะครับบัดนี้ โอ้ยบ่มีบัตรเลียนบ่ แขซะก่อน วินัยสมนึก นี่ก็มานะครับนี่ก็มารวมพิธีน้ำเพิ่นกัน วินัยสายไลฟ์สด ก่อนก่อนที่จะโกนก็ต้อง สาผมนะครับเอาเอาสบู่ฟอกผมก่อนนะครับบ่ให้ เพื่อที่จะให้มีดโกนบ่ ไอ้คมขึ้นนะครับว่าง่ายๆให้ผมเปียกแล้วมีดโกนมันจะ มันจะ มันจะบาดผมได้ดีกว่านะครับผม แล้วก็สู่การโกนหัวแล้วนะครับที่นี่ เราจะพายางเบิ่งนะครับ
ผมอ่าน
โตโน่นะครับโตโน่ครับคุณก้าวนะครับ ผู้บ่าวเอ้ยจงหูไว้เด้อ พระใหม่เด้อนี่
เสือไปไหนเลย
เห็นหน้าตาดี
อืม
คือบ่เสือมาเซ็ตเซ็ตหนาว
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหนาคือเจ็บเด้แต่ว่าบ่เจ็บเด้เจ็บบ่หำ
เดี๋ยวครับ
นะครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงโกนผมนะครับ ยายพายางเบิ่งเด็กหน่อยแต่ละคนนะครับ สีหน้าสีตาที่เป็นจังไดนะครับถือโกนผมแล้วที่เป็นจังไดนะครับผม ยี่สิบห้าคนอาจจะดูไม่ครบนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เอาก็ต้องแถซะก่อนนะครับแถสันซะก่อน ค่อยสิโกนได้ง่ายนะครับผม เออ นะครับเดี๋ยวพายางเบิ่งเด็กหน่อยแต่ละท่านแต่ละคนนะครับที่ ที่เพิ่นมาบวชนำนะครับ ยี่สิบห้าคนอาจจะไม่ครบนะครับ นี่ก็เป็นเด็กน้อยมาจากบ้านทงมังนะครับรักลูกผู้ใดดอกเบื้องหนาว <laughs> ปัญหาคือพอเหลือเนาะ บ้านทงมังทั้งสองครับนี่ ที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็น เอฟ ซี ตัวน้อยของผมนะครับผม หลายคนที่เคยเบิ่งคลิปอาจจะจำได้นะครับ ที่ผมไปถ่ายคลิปบอกไฟหน่อยอยู่น้องจานะครับเพิ่นเอิญเพิ่นทักทายนะครับ มาบวชคือกันนะครับผม เปลี่ยนชื่อเพจเป็นหยังเกาะวัยรุ่นกันถล่มบ่ แม่นบ่ อืม ยังเรายังจำได้นะครับ มาบวชมาบวชมาบวชอยู่บ้านนะครับผม ทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศในการโกนผมนะครับ เด็กที่เข้าร่วมนะครับยี่สิบห้าคนนะครับรวมในการบวชนะครับ แต่ว่าอาจจะ ทายบ่ได้หมดทุกคนนะครับ แต่ว่าก็เก็บมาเป็นบางส่วนนะครับก็ขออภัย ลูกหลานนะครับ ที่คนไหนที่ไม่ได้ถ่ายนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมมียังหลายนะครับพามาเบิ่ง เปิดโกนหัวหัวนาคนะครับ หัวนาคเพิ่นสิบวชเณรนะครับ อยู่ในวัดบ้านหนองไฮซื่อนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ